เดือดแล้วบ่ ยังบ่เดือดอยู่ ยามใดมันสิเดือด เดือดง่าย ต้มผักขี้เหล็ก เดือดยากอีหลี ไฟมันบ่ลุกเด้อ ลุกแรงหลายยามมันไหม้หม้อ ลุกค่อยๆล่ะดีแล้ว ไม่ใส่หม้อหน้านี่ไหม้ ย้านไหม้ บ่ที่ กุ๊ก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  มื้อคืนนี่เออมื้อเช้านี่ตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงอันนั้นอยู่ว่ะ เสียงเพลงแรกเขาเจ้าร้องคาราโอเกะบ่ เนี่ยเปิดเพลง สงสัยมีงานหยังบุ บัดนี้ก็ได้ยินเสียงพระสวดบั่งนี้ บั่งสองโมงเช้า พระสวดอั่นฉันข้าวเด้อ สงสัยมีงานบ่ งานหยังบ่รู้คือกันว่ะ งานอั่น ขึ้นบ้านใหม่บ่ ดีกันแล้ว ได้กินเหล้า เสียงเซาแล้ว มิดมิดซีรีแล้ว สงสัยพระฉันข้าวอยู่ พระฉันข้าวอยู่ โอ้ ร้อนขา สามโมงแล้วบัดสองโมงครึ่ง ตอนนี้สองโมงครึ่ง กินข้าวมาที่แล้วจั่งใดนี่ไป สองโมงครึ่งแล้ว ยังบ่สามโมงหรอก สามโมงนอนหานอนเว็นแล้ว สามโมงนี่ไปไป ไปหานอนเว็นแล้วไป โอ้น้ำมันเดือดนี่มันเดือดอยู่ น้ำใส่น้ำตั้งเครื่องหม้อ อยากเต็มหม้อ น้ำมันก็บ่เดือดเลย ยามบ่มีผู้เรียกสิวะ หลังไม่มีน้ำมัน ไม้ก็เดี๋ยวตัดไม้ ดึก ไอกำลังขึ้น เด็กควันหอมๆกำลังขึ้นอยู่ บ่ได้ควันหอมๆ ตั้งไว้ ไม้แน่นี่เขาเจ้าตัด มีแต่น้ำมัน คิวน้ำมันนะ เขาเจ้าตัดไม้บางสองสามมื้อขึ้นหลัง เลื่อยโซ่นะเขาเจ้าเอาน้ำมันหยอดโซ่ คิวน้ำมัน ไฟลุกดีก็ยังลุมๆ เอาไฟดับ อืม เป็นไม้หมู่บ้าน บ้านสงสัยหยุด เมื่อนี้น่าจะมาอยู่ สร้าง สร้างเรื่องให้งาน คนเอาไม้ไม่ได้ไป ตัดลงคนเอาไปแล้ว คิว คิวน้ำมัน น้ำมันหยอดสู่น้ำมันดำ กินเข้าไปแล้วเนี่ยโอ้ยวินหากแตนหากแตนออก เลี่ยนท้องเลี่ยนไส้ น้ำเขียงนะ ยามเราฟักลาบเอาเขียงมันต้องมันต้องไปล้างออกมา เอาแนวขัดมาขัดออก คิวเอาไปตากแดด เอาไปแช่น้ำล้างออก เลี่ยนท้องเลี่ยนไส้แล้วมันเออเป็นวินมันสิตาย เป็นลมเป็นแล้ง เอ้า เสียงรถหยังวะ เสียงนกขุมบ่ อืม เออมันติดเนี่ย